สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟติดผนังโซล่าเซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นไฟ 3 ทางนะครับ ใช้หลอด SMD รุ่นใหม่นะครับ 122 ดวงนะครับ ตัวนี้มีรีโมทให้ด้วยนะครับ เป็นไฟติดผนังรุ่น 3 โหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ รีโมทควบคุมการทำงานนะครับ น็อตและพุกนะครับสำหรับยึดตัวโคมไฟนะครับ และแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลัง 6 โวลต์ 3 วัตต์นะครับ สายไฟยาว 5 เมตรครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโคมไฟกันก่อนนะครับ โคมไฟนะครับ 3 โคมนะครับ แยกอิสระนะครับ สามารถปรับได้อิสระนะครับ ปรับขึ้นปรับลงซ้ายขวาได้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์รับรีโมทนะครับ และเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดการทำงานนะครับ เมื่อลูกค้าต้องการใช้งานนะครับ ให้เลื่อน on นะครับ ไปทางซ้ายนะครับ เลื่อนหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเปิดการทำงาน สำหรับสวิตช์สีส้มนี่ก็คือปุ่มปรับโหมดการใช้งานนะครับ ลูกค้าสามารถปรับตัวนี้หรือว่าใช้รีโมทปรับก็ได้นะครับ ไฟติดมาครั้งแรกนะครับ จะเป็นโหมดสว่างตอนคนเดินผ่านนะครับ เมื่อไม่มีคนไฟก็จะดับนะครับ โหมดนี้จะสว่างเฉพาะตอนคนเดินผ่านนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งเป็นโหมดไฟหรี่นะครับ เมื่อมีคนเดินผ่าน ไฟจะติดสว่างจ้านะครับ ส่วนโหมดที่ 3 นะครับ เป็นความสว่างคงที่ 50% นะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ ความจุอยู่ที่ 3,600 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้ประมาณ 6-12 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับโหมดที่เราปรับนะครับ โหมดสว่างคงที่นะครับ ใช้งานประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับแสงแดดที่ได้รับในแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้รีโมทปรับนะครับ กด on นะครับ จะเป็นโหมดที่ 1 นะครับ โหมด 1 โหมดที่ 2 โหมดที่ 3 ทั้ง 3 โหมดโคมไฟปิดเปิดเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าผมต่อสายจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวโคมไฟนะครับ โคมไฟก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นรูเสียบแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ไฟดับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์นะครับ ได้ทำการชาร์จพลังงาน เดี๋ยวผมจะทำการคว่ำแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ หากแผงโซลาร์เซลล์มืดนะครับ หลอดไฟก็จะติดเองอัตโนมัติครับ ตอนนี้โหมดที่3ครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโหมดนะครับ โหมด1โหมดที่2เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ